มาเปิดปฏิทินช่อง 7 ปี 2567 กันขนทัพนักแสดงรุ่นพี่รุ่นน้องมาเพียบเลย ยังไม่ช้าไปใช่ไหมทุกคน กับการทำคลิปเปิดปฏิทินช่อง 7 ปี 2567 หลายคนก็คงจะเห็นกันแล้วว่าปีนี้เนี่ย รูปแบบปฏิทินเป็นประมาณไหน คอนเซปต์อะไร ก็คือเป็นคอนเทนต์ของช่อง ปีนี้ก็ขนทัพพระเอกนางเอกมาเยอะเหมือนเคย นับรวมกันแล้วก็มีถึง 48 คน แต่จะมีพระนางคนไหนบ้างอยู่ในเดือนอะไรก็ไปเริ่มกัน ครองตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนาน นางเอกตัวแม่ อั้มพัชราภา ขึ้นปกปฏิทินช่อง 7 เริ่มกันที่เดือนมกราคม นำโดยสามพระนาง เวียร์ ศุกลวัฒน์ มุกดา และขวัญอุสามณี เดือนกุมภาพันธ์ นำโดยพระเอกไมค์ ภัทรเดช นางเอกฐิสาวริฏฐิสา และพระพายลมิดา เดือนมีนาคม กับเหล่าพระนางสายบู๊ นำโดย มิกทองระย้า สกาย หลุยเฮด และโดนัทภัทรพล เดือนเมษาหน้าร้อนที่มีแต่ความน่ารัก นำโดยสามพระนาง เข้มหัสวีร์ พิงพลอยประภาวดี และยูโรยศวรรษ เดือนพฤษภาคม รวมตัวพระเอกงานดี นำโดยจินจินนะ โอ๊ตลัทธี ฟีฟ่าเปรมอนันต์ และน้องใหม่ แทนบุรันรัตน์ เดือนมิถุนายน นำโดย เปรี้ยวทัศนียา ฮาน่าลีวิท และการ์ตูนนัชชา เดือนกรกฎาคม นำโดยออฟชนะพล เบนสันติราช บิวณัฐพล และโอชาคิด เดือนสิงหาคม นำโดย จีนเชอตินนารา บูมกิตก้อง ไต้ฝุ่นตากเพชร และเกตพัสสิตา เดือนกันยายน นำโดยพระเอกธันวา บอมพงศกร เมฆจุติ และแชปวรากร เดือนตุลาคม นำโดยสองคู่พระนาง ภูมิเกียรติภูมิ การณัฐชา เจนนี่ชยิสลา และแทนแทนตะวัน เดือนพฤศจิกายน นำโดยบอสชนะกัน แจมมี่ปณิชดา พีพีพัชยา และชิงชิง ปิดท้ายสิ้นปีเดือนธันวาคม กับความน่ารักสดใสของนางเอกช่อง 7 นำโดยเมเมธัญวี ปูเป้เกษริน ปิ่นชลินพร แอนนา สมายศศินา มะเหมี่ยวพรชดา และนางเอกน้องใหม่ มินชีเศรษฐนันท์ ส่วนปกหลังปฏิทินก็เป็นเวียร์ ศุกลวัฒน์ และนี่ก็คือการเปิดปฏิทินช่อง 7 ในปี 2567 ปีนี้ปฏิทินของช่องก็มาในคอนเซปต์คอนเทนต์ของช่อง มีทั้งละครที่เป็นคอนเทนต์หลัก แล้วก็มีรายการกีฬา รายการร้องเพลง รายการอาหาร แล้วก็เวทีการประกวดต่างๆของช่อง รวมถึงคอนเทนต์ออนไลน์ด้วย เท่าที่ดูปีนี้จะไม่ได้ถ่ายเป็นเซตนะคะทุกคน ส่วนใหญ่จะถ่ายเดี่ยว มีถ่ายเป็นเซตแค่ไม่กี่เดือน ปีนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อย แต่ที่มีดีอยู่อย่างหนึ่งในทุกๆปี ก็คือเสื้อผ้าหน้าผม คือทำนักแสดงทุกคนออกมาสวยหล่อ ไม่โดนแกง ซึ่งช่องเขาก็ทยอยแจกกันแล้วนะคะทุกคน รวมถึงช่องเขาก็มีให้โหลดฟรีด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย